สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ จากบทประพันธ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรวรรณกร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ สร้างใหม่สร้างให้เหนือกว่า มโหฬารกว่า ใหม่ด้วยฉากตื่นตาวิจิตรการตา ใหม่ด้วยดาราสุดยอดนิยม บริษัทผู้สร้างมารุตฟิล์ม เสนอ มิตรชัยบัญชา พิสมัยวิไลศักดิ์ในสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ ร่วมด้วยประจวบเลิกยามดี น้ำเงินบุญหนัก สุคนคิ้วเหลี่ยม ขอแนะนำสาวโสภา ดาราทองหน้าหวาน เนตรนภา ดารารัตน์ พร้อมด้วย6นางงาม เทพีเชียงใหม่ และดิษพงศ์โอวัฒสารเบากองเมืองเหนือให้เกียรติร่วมแสดง กำกับการแสดงและอำนวยการสร้างโดยมารุต เป็นภาพยนตร์สี 16 มม ให้เสียงภาคสด ผู้ให้เสียงภาคเสน่ห์กุมารชุน อัมพาพันธ์ เสนอ วรรณรักษ์ และสีเทา เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ในปีพ.ศ. 2508 ฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง สำหรับภาพยนตร์เรื่องสาวเครือฟ้าฉบับนี้ เป็นการสร้างครั้งที่ 3 โดยก่อนหน้านี้ถูกสร้างมาเป็นภาพยนตร์ครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2477 และครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2496 สำหรับภาพยนตร์เรื่องสาวเครือฟ้านั้น ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครั้งที่ 8 ประจำปีพ.ศ. 2508 ในรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม โดยคุณสะอาดคุปตลักษณ์และ ภาคเสียงยอดเยี่ยม โดยเสน่ห์กุมารชุน อัมพาพันธ์ เสนอ วรรณรักษ์ และสีเทา สำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด 7 นิ้ว จัดทำขึ้นเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ และทำออกมาเป็นจำนวนไม่มาก และไม่มีการวางจำหน่ายแต่ประการใด แต่เป็นแผ่นที่นักสะสมเก็บมาสะสมเท่านั้น ทั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเมืองไทยภัทรถาวงศ์ที่เอื้อเฟื้อคลิปสปอตภาพยนตร์เรื่องนี้ ให้นำมาเปิดให้กับแฟนๆ Cinemaya Studio ได้รับฟังกัน เราลองมารับฟังรับชมกันกับสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องสาวเครือฟ้าสร้างใหม่
สร้างใหม่ สร้างให้ยิ่งใหญ่มโหฬารกว่าเก่าหลายเท่าทวี ไม่มีอะไรเทียบเท่า สาวเครือฟ้า สร้างใหม่โดยมารุตฟิล์ม
สม เอ่ยสมจินตนา สาวเครือฟ้า เสียงจิต คิดเลื่อนเปือน
โด่งดังไปทุกมุมเมืองด้วยเรื่องรักอมตะที่ไม่มีวันตายไปจากโลก สาวเครือฟ้า สร้างใหม่ด้วยดาราสุดยอดนิยม มิตรชัยบัญชา พิสมัยวิไลศักดิ์ประจวบฤกษ์ยามดี น้ำเงินบุญหนัก พร้อมด้วยหกเทพีเวียงพิง และสาวโสภาหน้าหวานจากดาราทอง เนตรนภาดารารัตน์ร่วมแสดง
โอ้เครือฟ้า คลานี้สิ้นที่หวัง ขอลาโลก โศกสัน ถึงหัว
ทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าหนุ่มๆสาวๆต่างคอยพบสาวเครือฟ้า สร้างใหม่โดยมารุตฟิล์ม เพราะชื่นจิตตรึงใจในบทบาทของมิตรพิสมัย ไม่มีอะไรเทียบเท่า สาวเครือฟ้า สร้างใหม่ ของใหม่ต้องดีกว่าเก่า อย่าไปหลงเชื่อคำใคร คอยพบสาวเครือฟ้า สร้างใหม่ มโหฬารและใหญ่ยิ่งกว่าเก่า ณที่โรงภาพยนตร์นี้ สร้างใหม่ สร้างให้ยิ่งใหญ่ มโหฬารกว่าเก่าหลายเท่าทวี ไม่มีอะไรเทียบเท่า สาวเครือฟ้า สร้างใหม่โดยมารุตฟิล์ม
สม เอ่ยสมจินตนา สาวเครือฟ้า เสียงจิต คิดเลื่อนเปือน
โด่งดังไปทุกมุมเมืองด้วยเรื่องรักอมตะที่ไม่มีวันตายไปจากโลก สาวเครือฟ้า สร้างใหม่ด้วยดาราสุดยอดนิยม มิตรชัยบัญชา พิสมัยวิไลศักดิ์ประจวบฤกษ์ยามดี น้ำเงินบุญหนัก พร้อมด้วยหกเทพีเวียงพิง และสาวโสภาหน้าหวานจากดาราทอง เนตรนภาดารารัตน์ร่วมแสดง
โอ้เครือฟ้า คลานี้สิ้นที่หวัง ขอลาโลก โศกสัน ถึงหู ผัว
ทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าหนุ่มๆสาวๆต่างคอยพบสาวเครือฟ้า สร้างใหม่โดยมารุตฟิล์ม เพราะชื่นจิตตรึงใจในบทบาทของมิตรพิสมัยไม่มีอะไรเทียบเท่าสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ของใหม่ต้องดีกว่าเก่าอย่าไปหลงเชื่อคำใคร คอยพบสาวเครือฟ้า สร้างใหม่ มโหฬารและใหญ่ยิ่งกว่าเก่าณที่โรงภาพยนตร์นี้ สร้างใหม่สร้างให้ยิ่งใหญ่มโหฬารกว่าเก่าหลายเท่าทวีไม่มีอะไรเทียบเท่าสาวเครือฟ้าสร้างใหม่โดยมารุตฟิล์ม
สม เอ่ยสมจินตนา สาวเครือฟ้า เสียงจิต คิดเลื่อนเปือน
โด่งดังไปทุกมุมเมืองด้วยเรื่องรักอมตะที่ไม่มีวันตายไปจากโลกสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ด้วยดาราสุดยอดนิยมมิตรชัยบัญชาพิสมัยวิไลศักดิ์ประจวบฤกษ์ยามดีน้ำเงินบุญหนักพร้อมด้วยหกเทพีเวียงพิงและสาวโสภาหน้าหวานจากดาราทองเนตรนภาดารารัตน์ร่วมแสดง
โอ้เครือฟ้า คลานี้สิ้นที่หวัง ขอลาโลก โศกสัน ถึงหู ผัว
ทั้งผู้แก่ผู้เฒ่าหนุ่มๆสาวๆต่างคอยพบสาวเครือฟ้าสร้างใหม่โดยมารุตฟิล์มเพราะชื่นจิตตรึงใจในบทบาทของมิตรพิสมัยไม่มีอะไรเทียบเท่าสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ของใหม่ต้องดีกว่าเก่าอย่าไปหลงเชื่อคำใคร คอยพบสาวเครือฟ้า สร้างใหม่ มโหฬารและใหญ่ยิ่งกว่าเก่าณที่โรงภาพยนตร์นี้
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทย เรื่องสาวเครือฟ้าสร้างใหม่ ที่นำแสดงโดยมิตรชัยบัญชา และพิสมัยวิไลศักดิ์ร่วมด้วยประจวบฤกษ์ยามดี น้ำเงินบุญหนัก เนตรภานารารักษ์สุคนคิ้วเหลี่ยม ทองถมปักลำโพง ชื้นแฉะ นวลศรีรัชดาพรศรีวิชัย จากบทประพันธ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรวรรณกร กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์บทภาพยนตร์โดยมารุตหรือทวีณบางช้าง ที่เป็นภาพยนตร์สี 16 มม ให้เสียงภาคสด เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม ในปีพ.ศ. 2508 ฉายที่โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุง ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืม Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ